แต่ว่า บอกนานกูบอกนานกูตัวไหน บอกนานกูตัวไหน
นี่เลยวะ
เปรี้ยว
เออเออเออ เพียวเพียวอ่ะ
อืม มีในตู้นะ
เหรอเออกินได้ดิ
มีลิ้นจี่กับ
พี่ไปซื้อของยังเมื่อกี้
อืม
พี่ไปซื้อมายังวะ
อ่านมาแล้วดิ
ไปซื้ออะไร
บุรีบุรีบุรี
ขอสีเข้มนะ
กินเลย
สวัสดีครับเนาะ พี่เขาเรียกว่าเกมอะไรนะ สวัสดีครับหนึ่ง หนึ่งร้อย สิบห้าคนนะครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีพี่พี่เพื่อนด้วยครับวันนี้อ่าวันนี้ กำลังเคลียร์ของนะครับกำลังเคลียร์ของที่ค้างนะครับล็อตที่แล้วนะครับ ใช่ไหมพี่
ใช่
แป๊บนึง เดี๋ยวต้องบอกว่าล็อตนี้นะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ <coughs> อันนี้เก็บก่อน ตอนนี้ก็ เซรั่มมาถึงเรียบร้อยนะครับรอได้เลยนะครับคนที่สั่งซื้อนะครับส่งให้ได้เลย นะครับพรุ่งนี้ส่ง วันไหนพรุ่งนี้ส่งปะ
ส่ง
วันนี้เป็นหวัดนะครับวันนี้เป็นหวัด เมื่อวาน ร้องเพลงเป็นหวัดเลยวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เป็นอำเภอ <coughs> วันนี้เป็นจังหวัดอยู่
มุกอะไรครับเนี่ย
<laughs>
อะไรครับเนี่ย
วันนี้มาดูของนะครับมาดูของนะครับอ่า แล้วก็ เซรั่ม แล้วก็มันหมดแล้วครับเซรั่มแล้วก็ทักกันแดดนะครับมาครบเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะ <coughs> ฉากเกาหลีครับ ฉากเกาหลีคืออะไร อ๋อจากเกาหลีครับอ๋อครับผมสวัสดีครับ เนี่ย ฉากเอาเอาว่าฉากอะไรยังไง สวัสดีครับนี่ <coughs> ก็อะไรเมนวะ <coughs> เป็นหวัดอะพูดแล้วมันคันคอ ใครไม่กลับมาเนาะ
หลัง
นะครับ <coughs> เดี๋ยวใคร ใครซื้อ ล็อตล็อตที่มาใหม่นะเดี๋ยวผมแถมนี่เนาะเดี๋ยวผมแถมสติกเกอร์ให้ด้วยสติกเกอร์เอาไว้แตกแตะแตะแล้วเอาไว้แปะ เอาไว้แปะนะครับเอาไว้แปะแล้วก็ได้แปะ แปะไหนเดียว แปะคอมา
ได้หมด
เดี๋ยวเดี๋ยวแปะให้เดี๋ยว
จะตู้ยงตู้เย็นรถรถอะไรแล้วแต่
<coughs> นะครับ <coughs> มาดึกเชียวครับผมนะเดี๋ยวแถมให้ นะครับแต่ว่า เอาแบบนี้ดีกว่าวันนี้วันนี้ ที่ที่เขาค้างคราวที่แล้วอะยังส่งมาแล้วใช่ไหมพี่
แพ็คแล้ว
แพ็คส่งมาแล้วใช่ปะ
เนี่ย
ส่งยัง ส่งเนาะ ก็เอาแบบนี้ก็
ต้องรอรถรถรถหลัง
<coughs> ใช่ อ่า เอาแต่วันนี้เลยก็คือไม่ใช่ล็อตล็อตล็อตนี้ดิ แล้วล็อตนี้ผมจะแถมนี้ให้เลยแถมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้แถมนะอันนี้ไม่เรียกของแถมดีกว่าเอาไปฝากให้ดีกว่าเนาะ แล้วใครไม่เอาก็ได้ครับไม่เป็นไร
อืม
นะอันนี้อันนี้ทำมาให้เล่นๆนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวฝากเดี๋ยวฝากไว้ให้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ในกล่องให้ทุกๆคนนะที่ที่สั่งมานะครับเดี๋ยวใส่ไว้ให้ นะครับอันนี้ตัดเรียบร้อยแล้วถ้าไม่ตัดมันก็จะเป็นแบบนี้ <coughs> เอาไว้
ยกแผงต้องสั่งสิบขวดขึ้น
ฮะ
ถ้ายกแผงอย่างนี้ต้องสั่งสิบขวดขึ้น
อ๋อไม่ใช่ยกแผ่นดิ นะครับเป็นแผ่นเล็กๆอย่างนี้นะครับนี่ เดี๋ยวหน้าหน้าตาไม่คล้ายผมหรอก มันเป็นตัวการ์ตูนเฉยนะครับนะ <coughs> นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเอาแต่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวส่งให้คือคนที่ส่งไปแล้วก็คืออาจก็น่าจะไม่ได้นะครับ เพราะว่าอันนี้เพิ่งของสติกเกอร์นี่มันก็เพิ่งมานะครับผมก็คือเอาไว้สำหรับล็อตนี้โดยเฉพาะนะครับผมใครสั่งมาก็จะเอาอันนี้ไปด้วยอ่ะ เดี๋ยวเกะให้เลย สวัสดีครับนะ เตะอีกหน่อยเดียว เป็ดบนเสื้อ
แต่รถตู้เย็นอะไรแล้วแต่เขาคอมเคิมฝาบ้าน
แปะฝาบ้านเนาะอ่ะแปะแล้วก็ได้อ่ะแปะนี่ก็ได้อ่ะเฮ้ แปะอะไรเดียว อ่ะแปะนี่นะ อ่ะแปะ เรียบร้อย
ยันกันผีปะเนี่ย
เป็นยันนะครับเป็นยันดีลงลงคานลงยันเรียบร้อยครับไม่ต้องไม่ต้องกลัว นี่เรียบร้อย นะครับ แล้วที่เคยสั่งก่อนล่วงหน้ามีแถม อ๋อ อันนี้เป็น ตัวตอบเอ้ยไม่ใช่ล็อตต่อล็อตนะครับผมล็อตนี้ก็จะเอาไว้แบบแต่ต้องบอกว่า <coughs> ต้องบอกว่าอันนี้มันมีแค่สองพันรูปนะครับ สองพันรูปพอดีพี่เนาะ
ใช่
สองพันรูปมันก็ได้ ไม่ใช่พอดีดิไม่ถึงสองพันเพราะว่าผมก็ผมแปะไว้ที่รถหนึ่งอันแล้วก็นี่อ่านมันไม่ถึงเดียว แปะหน้าได้ปะได้แปะหน้าได้ครับ
แต่ประตูห้อง
เก็บไม่ได้แล้วอะ โอ้เก็บไม่ได้แล้วพี่
เออปล่อยมัน
เก็บไม่ได้แล้วครับ <coughs> ครับเดี๋ยว เดี๋ยวใครใครที่สั่งนะครับตั้งแต่วันนี้หรือว่าตั้งแต่เมื่อวานก็ได้ เนี่ยวันนี้กำลังแพ็คอยู่เลยนี่วันนี้กี่กล่องอันนี้พี่ยังไม่ได้ใส่ใส่ของหรอ อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้ไม่ทันแล้วเพราะว่าแพ็คเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> นะ
โปรไม่ทันแล้วแต่ที่ไม่โปรอ่ะ
ใช่
หลังโปรอ่ะทัน
ล่อ ล่อล่อที่เป็นโปรนี่ไม่ทันนะครับนะขออภัยด้วยนะครับเนาะแต่ว่าล่อที่ไม่ใช่โปรเนี่ยก็ทันนะครับเดี๋ยวส่งให้ เดี๋ยวส่งให้นะครับเดี๋ยวใส่ให้ในกล่องให้นะครับทุกๆกล่องเลย
ก็ที่เป็นแบบราคาปกติอ่ะทัน
ใช่ครับ เดี๋ยวใส่ให้นะครับ แถมให้ทุกกล่องเลยอ่ะ งั้นเราทุกกล่องอยู่แล้วดิ
หมดแล้วหมดเลยนะ
แมสสติ๊กแมสแถมสติกเกอร์ต้องซื้อเท่าไหร่ทีนี้ ไม่ต้องซื้อเท่าไหร่ครับขวดเดียวก็ก็แถม <laughs> เอาจริงอะนะไม่ไม่ต้องผมไม่อันนี้ผมไม่ได้บอกว่าต้องซื้อกี่ขวดนะ คือแบบใครใครซื้อก็ก็ช่างอะกี่ขวดก็ก็ได้ครับผมก็แถมให้ทุกคนนะครับนะแต่ว่ามันก็มีจำกัดมีมันมีประมาณ ประมาณสองพันชิ้นนะครับประมาณแค่สองพันชิ้นนะครับไม่ได้บอกว่าต้องซื้อขวดนะคือ แปะเอ้ยกล่องนึงก็ก็แถมไม่ได้ครับ ไม่ใช่แถมเราก็แบบส่งผมก็ให้ทุกคนเนี่ยอันนี้คือให้เฉยอันนี้ก็อันนี้ไม่ได้บอกว่าแถมต้องไม่บอกว่าแถมนี่ก็บอกว่าให้ครับให้ทุกกล่องนะครับที่สั่งมาแล้วก็ใส่ในกล่องไว้ให้นะครับ สำหรับคนที่สั่งซื้อนะครับผมตอนนี้ของมาถึงแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ ซับ อะไร คลิปเหรอ รู้สึกวันนี้ผมได้ยังเนี่ย สั่งกันแดดแถมเปล่า สั่งกันแดดก็คือถ้าสมมติสั่งกันแดดแล้วมัน
แถมที่ไม่ใช่โปรอ่ะ
ฮะ
ที่ไม่ใช่โปรแถมแถมหนึ่ง
ใช่ที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่โปรแถมหมดเลยครับทั้งกันแดดทั้งเซรั่มผมแถมทุกคนนะครับอ่ะแต่มันมีแค่สองพันชิ้น นะครับมันมีแค่สองพันชิ้นผมแถมผมจะแถมทุกทุกอย่างเลย ถ้า <coughs>
ถ้าอยากได้ต้องสั่งเลยไว
อืม ครับ นะครับแต่แต่ แต่ต้องบอกว่ามันอาจจะมีแค่มันมีจำนวนจำกัดแค่สองพันชิ้นนะครับถ้าหมดก็คือหมดเลย นะครับ โอเคไหมโอเคเนาะ
ๆแกะไก่ให้ข้ากินสิซ้
จะ ไปกระโจมโมเต็มโมสติกเกอร์อ๋อ <coughs> ก็ไม่เป็นไรครับแม่ เชื่อว่ามันน่าจะยังไม่หมดง่ายๆหรอกนะครับสติกเกอร์ ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าสมมติว่า มาว่าของแม่ยังมีเยอะเลยไม่เป็นไรครับถ้าสมมติว่าถ้าอยากได้อะถ้าสมมติว่าแม่ยังไม่หมดอะเดี๋ยวรอบหน้าผมก็จะจัดให้อีกเนาะเดี๋ยวจะทำให้อีกนะครับจะทำให้อีก แต่ตอนนี้ผมก็เอาลองมาดูดูก่อนว่ามันโอเคไหมอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวว่าเราก็จะจะใส่แถมให้ในในกล่องนะครับที่สั่งมานะครับ สั่งไปก่อนหน้าอดได้สัก <coughs> ใช่ไหมไอ้รอบไอ้ที่เป็นรอบโปรนี่ไม่ได้นะครับ ไม่ทันแล้วส่งไปหมดแล้วครับผมนะขออภัยด้วยนะครับ
ำเพราะว่าแถมไปเยอะแล้วค่ะ
แถมแถมเก่งอะแถมเก่งอะ
ไม่ แถมไปเยอะแล้วค่ะรอบโปรอะ
ว่าแถมทุกอย่างว่าแถมทุกอย่างแถมทุกอย่างแถมตัวเองดีกว่าไหมครับ <laughs> อยากได้สติกเกอร์ต้องสั่งมาตุนไว้อีกโอ้โห สั่งก็ก็แบ่งไปให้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 ใครใช้ก็ได้ครับเนาะถ้าสั่งมาเยอะเกินเนี่ยสมมติว่าแบบไม่รู้จะใช้หมดเมื่อไหร่ไงครับก็ลองลองลองให้แบ่งให้คนในครอบครัวใช้ดูครับ แม่สั่งไปแล้วนะคะครับผมถ้าสั่งไปนี่รอบที่ไม่ใช่โปรอ่ะได้แน่นอนครับแต่ว่ารอบที่ผมเราส่งไปหมดแล้วนะครับมาปาแพ็คหมดแล้วนะครับน่าจะไม่ทันแล้วนะครับ เน็ตกากมากเลยฝนตกหนักหมายถึงว่าเน็ตผมหรือว่าเน็ตเน็ตใครครับ เน็ตผมไม่น่ากากนะครับ ไม่ดีนะดีปะ อ่าไม่มีใครตอบเงียบกิ๊บ สติกเกอร์เซฟเซราเจ็บป่ะ โอ้โหไม่ชอบพูดเนาะสาวสติกเกอร์แถมเซรั่มเออ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แถมซื้อสติสติกเกอร์ไม่ได้ขายครับขายเซรั่ม นะครับ
โทรนอน
เดี๋ยววันนี้เล่นเล่นเกมไม่ได้วันนี้ผมจะเล่นเกมให้ด้วยนะครับเนาะ <coughs> วันนี้มีสองแบบ วันนี้มีสองแบบนะครับ อนุมอนุฝากมาให้เล่นเกม <coughs> มีแบบ เอ่อพวงกุญแจ แบบเข็มกลัดเดี๋ยวไว้เล่นเกมเนาะใจเย็นครับวันนี้ไม่มีเจ็บคอด้วยแหละ ไม่ค่อยไหวเลยวันนี้ครับ <coughs> พอก็ได้ พอก็ใช้ครับครับผม ชัดเจนมากครับครับ ทำไม น้ำอะไรมันเหม็นวะ พูดอย่างนี้เดี๋ยวเจ้าของด่าก็
ไม่มันเป็นบลูเบอร์รี่ไงกินบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่ผลไม้มันผสมกัน
ใช่ไหม อืม ใช่ มีแค่สองพันชิ้นนะครับตอนนี้ถ้าสมมติว่า ถ้าถ้าหมดก็คือหมดเลยนะครับก็ก็คือคนที่ได้ได้สั่งก็น่าจะจะได้ก่อนนะครับถ้าหมดเลยก็คือน่าจะหมดเลย <coughs> นะครับ คือไม่ได้คือแบบทำไว้ให้นะครับนะ แต่ว่าผมเชื่อว่ามันน่าจะทุกคนน่าจะไม่หมดไงหรอกเพราะว่าซื้อไว้น่าจะตรงไว้เยอะนะรอบที่แล้วนะครับใครหมดเร็วมากอะ <laughs> แบบหมดเร็วมากรอบที่แล้วนะครับ <coughs> ที่ทำมาวันนี้ก็คิดว่าน่าจะน่าจะไม่หมดง่ายๆ <coughs> ไม่หมดง่ายนะครับสติกเกอร์เนี่ย ฝนจะตกฟ้าร้องครับผมที่นี่ไม่ตกนะครับ เดี๋ยวโอ้อ่านอ่านข้อความไม่ทันทุกคนนะขออภัยนะครับนะครับ ไม่ทันจริงนะอ่านอ่านอ่านยังไงดีอ่านไม่ทันจริงอ่ะ <coughs> งั้นสั่งสั่งการแดดอีกหนึ่ง อยากได้สติกเกอร์ <laughs> ได้ครับได้เดี๋ยวเดี๋ยวแถมให้ครับเดี๋ยวแถมให้ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้แถมนี่เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ให้ เอาพูดง่ายๆตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นสติเอ๊ะเซรั่มในการเด็ดใครสั่งมาเดี๋ยวเดี๋ยวส่งเดี๋ยวเอารูปแบบ <coughs> เอารูปใส่ให้ในในกล่องทุกรูปเลยนะอย่างเงี้ยครับ แต่มันไม่ใช่มันไม่ใช่สติกเกอร์แบบ แบบเขาเรียกว่าอะไรวะ อืม แบบสุญญากาศนะจ๊ะ
ใช่ไม่ใช่สุญญากาศ
ไม่ใช่สุญญากาศนะครับมันเป็นสติกเกอร์ธรรมดา ที่ที่แกะแล้วมันติดนี่แหละครับ กล้องไม่นี่เลยครับกล้องถือครับผมไม่ได้ถือจับนะ <coughs> ครับ ของแท้พูดไม่ชัดคืออ๋อของแท้อยู่แล้วครับ ใช่ ปากเกร็ดฝนตกหนักที่นี่ไม่ตกครับ แม่ตุนไว้เยอะเลย <laughs> ตุนไว้กี่ขวดอะแม่ เรียกเกเจสติกเกอร์เปล่า สติกเกอร์นำไว้แถมกับ แถมกับเซรั่มแล้วก็กันแดดนะครับ แต่ว่าอันนี้ ที่ได้ส่งให้เมื่อกี้อันนี้แถมอันนี้เล่นเกมนะครับพวกเข็มกลัดแล้วก็พวงกุญแจเนี่ยครับสวย กล้องไม่นี่ครับใช่ครับพอดีผมชาร์จแบตแล้วก็ เดี๋ยวสี่สามเจ็ด เออวะวีจะไม่จะไม่เปิดดีวะ อ้าวไม่ติด
เสียบปลั๊ก
เสียงไงพี่ ปลั๊กไฟอยู่ไหนวะ อ๋อ รูเต็มหมดเลย โอ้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  คนที่เป็นเนื้อคู่ คือแบบพอพอมาบังคืองงมากอ่ะ มันมาติดตอนไหนวะพี่ ฮะ
ไม่ตั้งแต่ลิเกตายไง
มันติดลิเกนานมากมันติด
ตั้งแต่ลิเกพี่เอกตายอ่ะ
ดูทุกวันนะ
เหรอ
จากวันเนี่ย
รถ
เอกเอกราชราชันอะ
รู้จักดิ
แม่งดูทุกวันอะ
ทุกวันเลยเนาะ
จะรำลิเกได้แล้วเนี่ย
อะไรครอบครัวข้าก็เป็นลิเก
เล่นเกม เลยครับ เล่นเกมเลยครับได้เลยครับ เล่นยังไงเดียว เล่นอะไรเดียวไม่มีไม่รู้เล่นเกมอะไรครับเล่นมันจน เจ็ดดอลร้อยล้านโอ้ยตายแล้วสาธุเหอะร้อยล้าน สาธุ <laughs> ไม่ถึงครับไม่ถึง อันนี้อ่ะอันนี้แบบอันนี้แบบนี้อันนี้แบบ ทำไมไม่เกะให้เลยเนาะ หน้าเขาทันทีเพราะเปิดไฟ ก็นี่ไงครับนี่ นี่นี่นี่ ไม่มีเซรั่มแปดกันเดี๋ยวห้าอ๋อครับผม ตอนนี้โปรก็โปรเก่านะครับผมขวดแรกสี่เลยเข้าเลยวะพี่ เก้าเก้าใช่ปะ ขวดที่สองก็สี่ร้อยห้าสิบนะครับใช้โปรเก่าอยู่นะครับช่วงนี้ นะครับคือแบบเพราะว่าทุกคนน่าจะตุงไว้เยอะแล้วนะครับก็เลยแบบไข่ตามนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นเข็มกลัดอันนี้เป็นพวงกุญแจ นะครับใครอยากได้มาเอาที่นี่เลยครับตอนนี้ผมให้ทุกคนเลย อ่า ใครอยู่ใกล้มาที่เรียกมาที่บ้านมะปางเลย อยู่ที่รังสิต ซอยไม่รู้ครับแต่อยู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 ่เลยเซเว่นไปนิดเดียว นะครับ ถ่ายตัวเลขอีกแล้วหรือ ตอนนี้ไม่ครับผมโอ้มีเยอะเลยแต่ละคนนะครับ คือแบบเก่าอาจจะใช้ไปทั้งปีใช่ไหมครับ เก่าอันนี้อันนี้เก็บนะพี่
ฟอร์ไนท์
ฮะ
ฟอร์ไนท์ที่พี่เล่นเนี่ย
เออนี่ได้ดีกว่าเนาะ
เล่นในคอมได้ไงบอกแล้วสนุกอันนี้สนุกกว่าเพราะมีเยอะ
ตายง่ายกว่าปะ
ยากกว่าดิ มีเกาะด้วย
ฮะ
มีเกาะด้วยมีกัปตันอเมริกาด้วยมันตายยากตรงมันมีเกาะ
เหรอ เออเดี๋ยวพี่รวยคนเลยนะ
ได้
เออเดี๋ยวผมเลิกสดเสร็จก่อน
ภาพสวยมาสวยเลย
หน้าใสมากไม่ใสครับมันดูนี่ นี่ไฟไฟส่อง สิวเต็มเลยเห็นไหม สิวไม่มีไม่มันไปผดๆนะครับ ครับไทยชื่อเพลง ใครดีที่สุดขอบคุณครับใครดีก็ทุกคนได้ซื้อนี่นะครับ ตอนนี้เจ็บคอเดี๋ยวเดี๋ยวไว้วันหลังดีกว่า เนาะเดี๋ยว อยู่หน้าบ้าน อยู่รังสิตนะครับตอนนี้ <coughs> เจ็บคอนะครับมันผมเมื่อวานผมเป็นหวัด พูดแล้วมันเจ็บคอมากเจ็บคอมาก ไปตอนนี้ได้ไหมมาเลยครับผมให้เวลาชั่วโมงอ่ะชั่วโมงนึงผมให้เวลาชั่วโมงนึงตอนนี้ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาใครมาถึงยี่ห้าทุ่มอ่ะ ใครมาถึงห้าทุ่มมาเอาเลยครับ มาเลยหมู่บ้านพฤกษา เฮ้ย ไม่ใช่ดิ
อะไร
หมู่บ้านกันที่เนี่ย
พฤกษาเก้าศูนย์
พฤกษาเก้าศูนย์นี่บอกที่ชัดเจน <coughs> ใครดีนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยวไว้เล่นอะไรก่อนเนาะวันนี้แบบผมพูดไม่ไหวอ่ะเจ็บคอนะฮะวันนี้เมื่อวานเป็นหวัดเลย นะครับนะ แต่ใครนะครับตอนนี้ก็ ชั่วโมงถึงมาเลยครับมาเลยก็ มันตอนนี้ก็มีสองทางนะครับสั่งในเพจก็ได้สั่งในในใน add ไลน์นะเขาเรียกอะไรยะพี่ที่พี่ดูเลย add ไลน์ใช่ไหม
อืม
สั่งใน add ไลน์ก็ได้นะครับ นะ เดี๋ยวถ้า add ไลน์อ่ะผมว่าจะดูง่ายกว่าว่าปกติใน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 เพจ มาปาจะดูเป็นหลัก
มีแม่คนนึงอ่ะที่ได้ที่ได้แม่กุญแจเอ้ยเข็มกลัดครั้งที่แล้วอ่ะเหลือคนเดียวไม่ยอมส่งที่อยู่มาหา
มาปาจะดูเป็นหลักครับ ทำไม เออแม่ครับแม่คนไหนที่ไม่ยอมส่งที่อยู่มาหาครับผม <laughs> ดูแม่ใครจะดูไหมคนไหน
แม่ชื่ออะไรวะ คือทักไปหาเขาแล้วแต่ว่าเขาไม่ตอบ
อ๋อแม่ครับแม่อ่านอ่านเฟซเนาะแม่อ่านเฟซด้วยครับไม่งั้นนี่เดี๋ยวแม่จะไม่ได้นะครับ
นานแล้ว
ภาพคนครับ สวัสดีครับสวัสดีเจ็ดร้อยคนนะครับ ขวดชวด ชวดอีกตามเคย ชวดอีกตามเคยนี่คือยังไงครับ อ๋อดีแล้วเนี่ยผมเอาว่าชั่วโอ้ตายนึกว่า นึกว่าว่าผมชั่วอีกตาม
ผมแค้นไปกินชาบู
เราเราได้ครับไปนะครับตัวมาเลยครับมาเลย ไม่ป่านได้ไปถึงมาเลยครับนะ มาเลยใครมาถึงตอนนี้ผมให้เลย ให้เลยครับผม เห็นในไลน์ก็ยังก็ยังสายอยู่ค่ะ ก็ก็มีครับมีครับในไลน์ก็มีสั่งอยู่นะครับ แต่ ขณะ มันพอบใช่ครับเจ็บคอเมื่อวาน
อัปเกรดปืน
ยิงยังไงวะเนี่ย
ที่ขวายิงที่ซ้ายแล้วก็ยิงที่ซ้าย
นั่นยิงใครเนี่ย
ยิงคนเลยร้อยคนเหมือนเหมือนพับจีเลยแต่สนุกกว่า
แล้วใครอีกเหรอ
มีกัปตันอเมริกานะตัวพี่อ่ะโคตรเท่มีเต้นด้วย ไป
โอ้โห
ไปนะ
เยอะ
ดาวปะ
ไม่เล่นเกมไงครับ ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังเนาะวันนี้ผมไม่ไหวละเดี๋ยวผมนี่คืออันนี้ก็จะมาแจ้งให้ฟังนะครับมาให้และสดให้ได้เห็นหน้า นะ เพราะว่าคงไม่เบื่อกันนะครับเห็นกันทุกวันอย่างเงี้ย คือนี่ครับมาบอกว่าตอนนี้เขาของมาแล้วนะครับใครที่อยากจะสั่งก็สั่งได้นะครับ แต่ว่าของก็เข้าใจว่าทุกคนอาจจะได้ ให้ฟรีอยู่แล้วครับถ้ามาตรงนี้ให้ฟรีอยู่แล้ว <laughs> ส่งมาโดยจากเกาหลี นะครับ ยาดมยาดมด้วยครับ ครับไม่มีครับตอนนี้มียาดมไหม นะครับด้านอื่นขอบคุณครับขอบคุณทุกคนนะครับเนาะก็มาแจ้งให้ทราบนะครับว่าตอนนี้ของได้มาแล้วนะครับใครที่สั่งก็เรารับได้เลยนะครับสองสามวันนี้นะครับผมส่วนใครที่ยังอยากจะสั่งก็สั่งได้นะครับ <coughs> เดี๋ยวรอบนี้น่าจะ น่าจะมีไว้ให้แล้วนะครับเนาะเพราะว่ามันน่ากว่าน่าน่าจะกว่าจะใช้หมดนะครับที่ที่สั่งมารอบที่แล้วนะครับ เนี่ยเวลาท้าไม่มีใครมาหรอกครับ แล้วเธอ
มันชั่วมากมันยิงพี่
พี่ตายเลย
แม่งมาจากไหนวะเนี่ย แม่งเอารถชนอ่ะ
มันตายง่ายจัง
โหโดนรถเหยียบนะมันขับรถเหยียบข้า
อะไร
นะครับ ขอบคุณนะครับ เนาะเดี๋ยวขอบคุณแม่ทุกคนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยกันเดี๋ยวไว้ไปพบกันดีกว่าเนาะ วันนี้ไม่ไหวจริงๆนะครับเจ็บคอมาก เป็นหวัดนะครับเป็นหวัด มาปังฝากเลย นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับใครที่สั่งในไลน์ก็ไลน์แอดก็สั่งในไลน์แอดนะครับใครที่สั่งในเพจได้หมดเลยได้สองช่องทางตอนนี้นะครับได้หมดเลยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ